เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ กันยายนนี้นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ Time stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ อ่า คอมเมนต์ปักหมุดเนาะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ ที่คนโสดนะคะ part คนโสด สถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไง High Priestess ห้าดาบ โอเค มีใครแอบส่องคุณอยู่นะ มองว่าเป็นคนเก่าๆ หรือไม่ก็เป็นตัวคุณเองที่ยังส่อง หรือมีการแอบส่องเหมือนมีความรู้สึกว่า คือไม่ได้อยู่ดีแล้วคุณจะส่องเองนะ รู้สึกว่าจะเป็นฟีลคุณรู้สึกแปลกๆบางอย่าง บอกไม่ถูกในความรู้สึกของคุณ เหมือนจะเซนส์หรืออะไรอย่างเงี้ย และช่วงนี้ชาวธาตุไฟเนี่ย ที่เป็นคนโสด เซนส์จะแรงนะคะ เซนส์จะค่อนข้างรุนแรง ชัดนะ ไอ้เซนส์ตรงเนี้ยหรือความรู้สึกตรงนี้มันทำให้คุณรู้สึกแปลกๆ เกี่ยวกับคนเก่าๆ อ่ะ ลองไปส่องดู ลองไปดูซิอะไรยังไง ในโลกโซเชียลนะคะ แต่มองว่าหลายๆคนน่าจะ move on ไปได้แล้ว คือมีการ move on มาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ก็เหมือนกับว่ามองอนาคตหรืออยากจะทำอะไรหรือมีเป้าหมายใหม่ๆในชีวิต อาจจะโฟกัสในเรื่องของการเงินมากกว่าในเรื่องราวของความรักด้วยซ้ำนะคะ เอ่อ อาจจะมีคนเข้ามานะในโลกออนไลน์นะคะ ในช่องทางออนไลน์โซเชียลมีเดียของคุณเนี่ยเด่นมากๆ แต่มองว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เปิดใจให้คนเหล่านั้นนะคะ ไม่ได้เปิดใจให้คนใหม่ๆเหล่านั้น อ่ะ ทีนี้ อ่า ทีนี้นะคะ คน คนเก่าคนนั้นแล้วกันนะ คู่กรณีคนนี้สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงนะคะ คิงถ้วย คิงเหรียญ เดวิล ห้าไม้เท้าตายแล้ว ว้าวุ่นเลยนะคะ อ่ะ ขอบอกราศีและธาตุของเขาก่อนนะ คนที่เป็นคนเก่าของคุณนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุดิน และธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะ ตัวเขานะ อ่า เมษสิงห์หรือธนูนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกมังกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ อืม สถานการณ์ความรักของเขานะคะ ว้าวุ่นอยู่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สาม ความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สาม ตัวเขามีหรือคนของเขามีนั่นเองนะคะ แล้วทะเลาะกันวุ่นวายมากเรื่องนี้ ยังหาข้อสรุปไม่ได้ แต่ ทรมานน่าดูเลยนะ คือคุยกันไม่ลงตัวคุยกันก็รู้สึกว่ามันมีแต่ข้อขัดแย้ง มีแต่ข้อขัดแย้ง มีแต่ความหวาดระแวง มีความระแวงซึ่งกันและกันนะคะ บอกเลยว่ารับมือยาก รับมือยาก แต่ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจะเอายังไงต่อ แต่มันอยู่ในจุดที่แบบ ก้ำกลืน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 กันพอสมควรนะนะ อืม ทีนี้ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างล่ะในช่วงนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ Lovers ขึ้นเลยตายละ จะบอกว่าเขายังรักคุณอยู่นะเนี่ย อืม สุดใจมาก สุดใจมาก เขายังคิดถึงคุณอยู่นะ เขายังคิดถึงอยู่ เขายังรักคุณอยู่ด้วย ถึงแม้ว่าเขายัง อ่า มีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ไปแล้ว เขามีการ คอมมิตเมนต์ กับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ไปแล้วก็ตาม อืม แต่เขาก็รู้นะคะว่าเขาแสดงออกมาไม่ได้ เขาพยายามที่จะไม่คิดถึง ไม่นึกถึงคุณ เขาพยายามที่จะ ไม่รับรู้ ไม่ส่อง ไม่อะไรเกี่ยวกับคุณ แต่ก็มีบ้างที่เข้ามาส่องนะคะ ก็มีบ้าง แล้วเขารู้สึกว่าเหมือนเขามาส่องเห็นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณนะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย แปลกใจอ่ะ คุณอาจจะดูสวยขึ้นดูดีขึ้น หรือเห็นโพสอะไรบางอย่างของคุณแล้วแบบ คุณมีแฟนใหม่เหรอ หรือ เฮ้ย คุณแต่งงาน หรือคุณอะไรแบบ ที่มันดูทำให้เขาแบบว่าแปลกใจในตัวคุณมากๆนะคะ โอเค ฟังคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้นะ ควีนเหรียญ หนึ่งดาบ The Fool เอาจริงเห็นไหม อย่างที่บอกเลยตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ต้นว่าหลายๆคนนะคะ มีการ move on ออกมาแล้วนะคะ พยายามปล่อยใจ พยายามไม่โฟกัส ไม่คิดถึงคือปล่อยอะ ปล่อยแล้วจริงๆนะคะ คุณอยากจะโฟกัสที่เป้าหมายปลายทางของคุณนะคะ หรือ โกใหม่ๆ อย่างเช่นด้านการงาน การเรียนอาจจะพัฒนาตัวเอง หรือกลับมารักตัวเอง หรือมองหาอะไรที่แบบว่ามันจะดีต่อใจของคุณน่ะ อืม แต่ถ้าคนคนนี้ take action เข้ามาก็ทำให้คุณเลิกลักพอสมควรเหมือนกันนะคะ แบบอาจจะยังไม่ได้มีใจเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่มันก็อาจจะมีใจสั่นๆ ไหวๆ ไหวอิงนิดนึง แต่ถามว่าคุณมีความโกรธแค้นในใจเกี่ยวกับเขาไหมก็ไม่นะ มองว่าคุณก็ยังมีความหวังดีปรารถนาดีกับเขาแหละ แต่แค่ อ่า ไม่ได้รู้สึกว่าอยากได้อยากมีต้องต้องนั่นต้องนี่เกี่ยวกับเขาขนาดนั้นนะคะ คุณไม่ได้ยึดติดไม่ได้ฝังจิตฝังใจอะไรในเขานะ ขนาดนั้นนะคะ ขอดูข้อความเขาหน่อย ข้อความเขานะคะ ที่มีต่อคุณเป็นอย่างไร Yes อืม เขาไม่ได้อยากจะสูญเสียคุณไปเลยอ่ะ เขาก็มองว่าคุณคือความสุขของเขาอีกอย่างหนึ่งนะ อืม ความรักคือคำตอบ เขาก็ยังมองว่าคุณคือคำตอบของความรักของเขา เขารู้สึกว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่ มันก็ชัดเจน ค่อนข้างชัดเจน แต่ทำไงได้อะ ทำไงได้อะ ไปแล้วนี่ อืม มา ต่อค่ะ บทสรุป บทสรุปคนโสดนะคะ ลื่น สี่ถ้วยใช่ไหมคุณไม่สนใจใครเข้ามาจีบคุณช่วงนี้คือคือปล่อยเบอร์นะคะ ไม่สนใจไม่อยากยุ่งอะไรกับใคร คนเก่าๆมีโอกาสที่จะมีข่าวสารเกี่ยวกับเขาเข้ามานะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะ take action เข้ามาคุณด้วยซ้ำนะคะ อาจจะไปไม่รอดกับคนนั้น แล้วก็วนกลับมาหาคุณเข้ามาหาคุณ แต่มองว่าคุณไม่ได้ คุณอาจจะโอเค มีการพูดคุยแหละ แต่คุณอาจจะไม่ได้ไปต่อ หลายๆคนอาจจะเลือกที่จะไม่ไปต่อกับคนเก่าคนนี้ คุณต้องการที่จะเป็นผู้คนที่ร่ำรวยนะคะ อยากร่ำรวย อยากมีเงิน อยากที่จะโฟกัสที่ความสำเร็จ ความมั่นคงของชีวิตมากกว่า เปิดไหมเข้ามาจีบ ทั้งคนเก่าและคนใหม่ จะเข้ามาจีบคุณนะคะ จะเข้ามาจีบ เข้ามาต่อคุณ แต่คุณเลือกที่จะ release แล้วอะคุณเลือกที่จะปล่อยวาง คุณเลือกที่จะปล่อยกลับมาในวันที่ฉันไม่ได้ต้องการแล้ว หลายคนจะเป็นอย่างนี้ แฟนเก่าๆหลายคนจะเป็นอย่างนี้กลับมาในวันที่เราไม่เอาแล้ว แต่วันที่เรารออยู่ก็แบบ ไม่เห็นค่า ไม่นู่น ไม่นั่น ไม่นี่ ไม่ได้คิดถึงนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ที่คุณจะที่ดีด้วยนะ ที่คุณจะแบบว่าเคลียร์พลังงานของตัวเอง พลังงานเก่าๆ แล้วดึงดูดพลังงานใหม่ๆที่ดีเข้ามา แต่จะต้องใช้เวลานิดนึง บางทีมันอาจจะมีแปลกๆเข้ามาบ้างนะที่เราไม่ชอบอะไรเงี้ย ก็โฟกัสในเป้าหมายของคุณต่อไปนะคะ ที่จะทำให้คุณมีความสุขนั่นเอง โอเคค่ะ part คนโสดนะคะ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณเป็นยังไงบ้าง สี่ไม้เท้า Chariot โอ้ย ดูแล้ว น่าจะมีแผนการเดินทาง แผนการไปเที่ยวด้วยกันนะเนี่ย รอจะเจอกัน รอที่จะเจอกันหรือ dealing กับชาวต่างชาติ คนคุยเป็นชาวต่างชาตินะคะ มีแผนที่จะมาเจอกัน อย่างที่บอก แผนเที่ยว แผนเจอกันต่างๆนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอิ่มเอมใจมากเลย เป็นช่วงเวลาที่แบบมีความสุขอะมีความสุขมาก ความมี energy ของความเป็นตัวเองเนี่ยสูงมากนะ สูงมากๆ มันพุ่งออกมานะคะ คุณรู้สึกว่าคุณแต่แปลกนะ แต่แปลกว่า อืม คุณยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อย ถึงแม้ว่าจะแฮปปี้มากนะ แต่ยังรู้สึกว่ายังต้องใช้เวลาในการที่จะพิจารณาในเรื่องของการอยากจะ commitment เหมือนคุณไม่รู้ทำไมนะ ชาวเมษสิงห์ธนูธาตุไฟเนี่ย เซนส์แรงนะคะ ช่วงนี้เซนส์แรงมาก คุณรู้สึกถึงอะไรแปลกๆในความสัมพันธ์ รู้สึกถึงอะไรแปลกๆเกี่ยวกับตัวเขา อืม ทีนี้เรามาดูกันหน่อย ว่าสถานการณ์ฝั่งเขานะเป็นยังไง อะไรที่ว่าแปลก เป็นเซนส์แบบใดมาดูกัน ในดาบเจ็ดถ้วย <coughs> อืม โอเค โอเค สถานการณ์เดี๋ยวขออ่านธาตุก่อนนะ ฝั่งคนคุยของคุณนะคะ จะมี ราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ที่อยู่ในธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลมนะคะ เมษสิงห์หรือธนู มังกรพฤษภหรือกันย์ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ อืม จริงๆแล้วอะ <coughs> ตัวเขานะ เขาก็มีตัวเลือกนะคะ แล้วเขาก็ค่อนข้าง plan ไว้เยอะเหมือนกันว่าแบบเออจะทำยังไงดีเขาก็อยากมาเจอคุณนะ เขาก็อยากมาเจอคุณ เขาก็อยากจะใช้เวลากับคุณ แต่จะ plan ยังไงดีให้ทุกอย่างมันราบรื่น ไม่ติดขัด ไม่บกพร่องใดๆนะคะ เพราะเขาเองก็มีตัวเลือกนั่นแหละ อืม แต่บอกตรงๆว่า หลังจากที่เขาได้เจอคุณแล้วได้ใช้เวลากับคุณแล้วเนี่ย มีโอกาสที่เขาจะตัดตัวเลือกหลายๆตัวเลือกออกนะ อยากจะตัดตัวเลือกหลายๆตัวเลือกออก แล้วอยากจะไปต่อกับคุณแบบซีเรียสกว่าเดิมในอีกระดับหนึ่ง ในอีก step หนึ่งเลยแหละ อืม คนคนนี้จะเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้ดูหวาน ไม่ได้ดูโรแมนติกอะไรมากมายนะคะ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่แอบมีความอีโก้สูง มีฟอร์มนิดนึง หรืออายุอาจจะเยอะกว่าคุณสักหน่อยก็ได้นะคะ อืม มีความ แอบรู้สึกว่าทุกอย่างจะต้อง เป็นอย่างที่เขาคิดทุกอย่างจะต้องเป็นแบบตามแผนของเขาอะอาจจะมีความ เรียกได้ว่า ถ้าคุณชิวๆอ่ะอาจจะต้องคิดเยอะนิดหนึ่ง แต่ถ้าคุณแบบเอ้ยชอบอยู่ในระเบียบนะคะ เป็นคนที่มีแบบแผนของชีวิตก็น่าจะอยู่กันได้สบาย ขอดูความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ สองเหรียญ The Fool ไพ่พระ Empress ก่อนหน้านี้ เขารู้สึกไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจในความรู้สึกตัวเอง ไม่แน่ใจในตัวคุณนะคะ แอบคิดว่าโอเคคุยกันไปเรื่อยๆแล้วกันคุยกันไปแบบ ปล่อยๆชิลๆไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย แต่บอกตรงว่าพอได้เจอคุณเท่านั้นแหละ พอได้ใช้เวลากับคุณแล้วเท่านั้นแหละ โอ้โห เอาไปทั้งใจเลย เริ่มคิดละ อยากไปต่อ อยากเป็น feel ที่แบบ ฉันอยากครอบครองเธอ ฉันอยาก ที่จะมีเธอแค่เพียงคนเดียวอะไรประมาณเนี้ย คือให้คะแนนคุณแบบว่านำโด่งมากๆ เขาเห็นศักยภาพหลายๆอย่างในตัวคุณ มองเห็นว่าคุณดูมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุที่คุณเป็นนะ คุณดูมีความแบบมีระบบระเบียบ คือหลายๆอย่างคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย บอกตรงว่าเขามองว่าคุณเป็น feel แม่ของลูกเลยนะคะ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เป็น feel ทรงพ่อของลูกอะไรประมาณนี้ค่ะ ดูดูไว้วางใจได้ ดู perfect ดูสมบูรณ์แบบในหลายๆอย่างนะคะ อืม ต่อไป คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะ ห้าดาบ คนนี้แอบทำให้คุณกลัวหวั่นๆใจนิดนึงในช่วงแรกของการคุยกัน ทุกอย่างจะจบเหมือนที่ผ่านมาไหม ทุกอย่างจะจบเหมือนอดีตหรือเปล่า เหมือนคนคุยกับเก่าเข้ามาแล้วผ่านไปไหมอะไรเงี้ย คุณรู้สึกว่า คุณต่างคนต่างไม่แน่ใจในกันและกันนะ แต่อย่างที่บอกเลยพอเจอกันแล้วคุณรู้สึกว่าคุณ fulfill มาก คุณรู้สึกว่าคุณอิ่มเอมใจมากๆ จนอยากจะเจออีก จนรู้สึกว่าไม่อยากที่จะกลับเลยด้วยซ้ำนะคะ หรือเป็นไปได้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเดินทางไปอยู่ในบ้านเมืองของเขา หรือว่าในที่ที่เขาอยู่ หรืออยากจะย้าย มีความคิดย้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความ ความรู้สึกที่มันชัดมากขึ้นในความสัมพันธ์นั่นแหละ อืม แต่ใดๆคือคุณก็รู้สึกว่า เขาน่าจะมีอะไรแอบแฝงไหม เขาน่าจะมีตัวเลือกหรือเปล่า ที่แบบเรายังต้องรอหรืออะไรเงี้ย แต่ถามว่าคุณรอได้ไหม จริงๆแล้วอะ ด้วยความเป็นไฟในตัวคุณอะ คุณก็ไม่ชอบอะไรที่มันไม่ชัดเจนเท่าไหร่ คุณก็ไม่ชอบอะไรที่ต้องรอหรือ หรืออะไรที่แบบ อยากจะยังไงก็ว่ามามากกว่าจะเป็นฟีลนั้นนะคะ รออีกนิดนึง คือใช้เวลาครั้งเนี้ย คุ้มนะคะ บอกตรงว่าคุ้มมากๆ อืม มาไปต่อ บทสรุปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟ สเตรน สิงห์เด่นมากเลยนะ ชาวสิงห์เนี่ยเด่นเด่น เพชรถ้วยนะคะ มอบความรักให้กันและกันเห็นไหม เดินทางมาเจอกัน แพลนเดินทางเที่ยวด้วยกัน เจอกันต่างๆ จะเป็นการใช้เวลาที่ดีแล้วก็มีความสุขมาก ทั้งคุณทั้งเขา happy กันทั้งคู่เลยนะคะ ส่วนโอกาส commitment เนี่ย มองว่ามีนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยคู่แข่งก็ตัดไปได้หลายคนอยู่นะคะ หลายคนเลย คุณคะแนนนำมากๆ ให้โอกาสความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณกลัวว่า อย่างที่ไพ่ขึ้นเมื่อกี้ก็คือ คุณแอบรู้สึกว่ามันจะเหมือนคนเก่าไหม มันจะเหมือนแบบประสบการณ์เก่าๆที่เกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดขึ้นอีกกับคนนี้หรือเปล่านะคะ ไพ่บอกว่าให้เคลียร์พลังงานเก่าๆไปซะ ให้โอกาสตัวเอง ความสัมพันธ์เนี่ยมีทางรอด ความสัมพันธ์นี้มีทางรอด มีโอกาสได้ไปต่อ มีโอกาสที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์แบบปลอดภัยนะคะ secure ในอนาคตได้นะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ สถานการณ์ความรักฝั่งคนมีคู่ค่ะ ไพ่พระมาเลย หกไม้เท้า คุณรออะไรอยู่เอ่ย คุณรออะไรอยู่นะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะกำลังจะมีสิ่งดีๆแล้วกัน เรียกได้ว่าจะมีข่าวที่ดี มันเป็นสมมติข่าวเนี่ย สิ่งที่คุณรอจะเกิดขึ้นภายในเดือนหน้าสมมติยกตัวอย่าง และในช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่คุณจะได้ยินข่าวดี ว่ามันเอ้ยกำลังจะได้แล้วแบบกำลังจะได้รับแล้วอะไรประมาณนี้แต่ก่อนที่จะได้รับจริงๆอ่ะคุณอาจจะผ่านช่วงเวลาที่ มันหนักหน่วงสำหรับคุณนิดนึงเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ เป็นสิ่งที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยมีความวิตกกังวลมากๆ คิดไม่ตกเลยทำยังไงดี หาคำตอบ ขอขยายนิดนึง มันคือเรื่องอะไร แฮงแมนสิบดาบ ความร่วมมือ นะคะ ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้าง หรือคนรักก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยแหละ คุณแอบรู้สึกว่าคนคนนั้นอะที่จะต้องร่วมมือกับคุณเนี่ย เขาดู เขาดูนิ่งไป เขาดูหยุดชะงัก เขาดูไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยใส่ใจกับสิ่งที่ที่เราดีลกันไว้ ที่เราคุยกันไว้ ที่เรารอกันไว้ แปลกๆ คือฉันรออยู่ฝ่ายเดียว ฉันลุ้นอยู่ฝ่ายเดียวหรอ หรือยังไง หรือเขาจะไม่ให้ความร่วมมือแล้ว หรือเขาจะไม่สนใจแล้วอะไรต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของคุณกับคนรัก แล้วคุณรู้สึกว่า เหมือนฉันโดน คือเรื่องดีๆมันกำลังจะมาแล้วทำไมแบบ ทำไมเกิดประเด็นอะไรแบบเนี้ยที่คุณรู้สึกว่า มันมันส่งผลต่อต่อความรู้สึก อืม ขอขยาย ขอขอดูฝั่งเขาแล้วกันนะ เพื่อที่จะขยายต่อ สถานการณ์คนรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค แปดเหรียญ Magician คือถ้าคุณสงสัยหรือกังวลในเรื่องของ ในเรื่องของความร่วมมือจากคนรักของคุณ ในสิ่งที่คุณรอคอยหรือคุยกันไว้เนี่ยตามแผนการเนี่ย เขามองว่าก็ทำเต็มที่แล้ว ทำเต็มที่แล้วกำลังพยายามอยู่กำลังทำอยู่ เขาไม่ได้ละเลย เขาไม่ได้จะไม่ให้ความร่วมมือใดๆ เขาไม่ได้จะไม่ช่วยเหลือ เขาช่วยเหลือแล้วเขาก็เต็มที่ แต่เขารู้สึกว่า ก็แค่นั้นอะมันมันก็โอเคมันก็ดีแล้ว แต่ว่าไม่ได้แบบเฮ้ยจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ขนาดนั้น คือทำก็คือทำ ทำแบบนี้ทำตามนี้จบ แค่นั้น เขาเขารู้นะ ว่าคุณไม่โอเค คุณรู้สึกไม่โอเค คุณรู้สึกแย่ เขาก็รู้สึกแย่กับตรงนี้ แต่เขาก็แค่ไม่เข้าใจว่า จะต้องไปคิดต่อทำไม ก็แค่ปล่อยให้เวลามันดำเนินทางไปเท่านั้น คือทุกอย่างทำเสร็จสิ้นหมดแล้ว แค่รอเวลาให้มันมาถึงข่าวดีมาแล้ว แค่นั้น ไม่ต้องไปไปจุกไปจิกไปทำอะไรมากมาย คือคือเขาคิดไม่เหมือนกัน มองนะ ฝั่งคุณอาจจะมี ความรู้สึกของความแบบตื่นเต้น ความรู้สึกของความแบบว่า เซนซิทีฟค่อนข้างเยอะกว่า ค่อนข้างมาก ฝั่งเขาจะเป็น energy ที่แบบว่า masculine ฝั่งคุณจะเป็น energy ของ feminine นะคะ ซึ่งไอ้ masculine หรือ feminine เนี่ย ผู้หญิงก็มีได้ ผู้ชายก็มีได้ ผู้ชายสามารถมี feminine energy ที่เยอะได้เช่นกันนะคะ ฉะนั้นขอไม่ไม่ระบุเพศนะคะ แอล จี บี ที คิว ต่างๆ ก็มีทั้ง masculine แล้วก็ feminine energy ได้เช่นกันนะคะ โอเค ขอดูความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณหน่อยนะคะ Judgment Death หนึ่งถ้วย สามถ้วย เขาอยากให้คุณชิลอ่ะ เขาอยากให้คุณแบบ relax บ้าง อาจจะใช้เวลากับเพื่อนหรือทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุข หรือเขารู้สึกว่าอยากจะ entertain คุณ หรืออยากจะทำอะไรให้แบบว่า ไม่ต้องคุยกันเรื่องเครียดๆอ่ะ เพราะเขาเองก็ไม่สบายใจ ที่เห็นคุณไม่มีความสุข หรือเห็นคุณมีความเครียดหรือไม่สบายใจต่างๆอ่ะ เขาอยาก เขาอยากให้คุณแบบชิลได้ไหม อืม อะไรอะไรมันจะดีเอง ทุกอย่างมันจะโอเคเอง เธออย่าไปคิดมาก เธออย่าไปแบบโฟกัส อย่าไปจมแบบนั้นนะคะ เขาก็เป็นห่วงคุณนะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา เจ็ดเหรียญ ดูดิ รอคอย ตื่นเต้น คุณกลัว คุณกลัวว่าข่าวดีนั่นนะมันมีก็จริงแหละ แต่กลัวว่าเฮ้ยมันจะมีการผิดพลาดอะไรไหม จะมีคำผิดพลาดหรือเปล่า แล้วคุณก็ดูไม่ได้สนใจในสิ่ง อ่ะ ตัวเขานะ ตัวเขาดูไม่ได้สนใจในสิ่งที่คุณพยายามจะสื่อ ดูไม่ได้สนใจในสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ต่างๆ คุณมองอย่างนั้น แต่ถามว่าฝั่งเขาสนใจไหม เขาสนใจ แต่แค่เขาสนใจฟีลลิ่งของคุณอะ สนใจในสิ่งที่คุณสื่อ แต่แค่เขามองว่าทุกอย่างมัน มันเรียบร้อยแล้ว ก็แค่รอเวลาเท่านั้น ไม่ต้องมาคิด ไม่ต้องมาเครียดนะคะ แต่คุณไม่สามารถปล่อยวางความคิดตรงนี้ได้ แล้วคุณก็เซนซิทีฟมากเลย คิดเยอะมาก กังวลมากนะคะ ทุกอย่าง จนทำให้คุณแอบคิดไปอีกในเรื่องหนึ่งว่า เขาไม่ค่อยสนใจคุณ เขาไม่ค่อยโฟกัส เรื่องเนี่ยที่มันสำคัญสำหรับคุณเนี่ย เพราะเขามีคนอื่นหรือเปล่า คิดไปไกลเลยนะคะ เพราะเขามีคนอื่นไหม เขาไปสนใจคนอื่นมากกว่าคุณหรือเปล่านะคะ เซนซิทีฟมาก ต่อไป ไปที่บทสรุปเลยนะคะ บทสรุป The Fool ใช่ไหม ถ้าก็บอกให้คุณปล่อยวางนะ ปล่อยวางชิวๆรอเวลาก็พอ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ขอให้วางใจในสิ่งที่คุณพยายามทำเต็มที่แล้วในความสัมพันธ์ ไพ่บอกรอรอรอนะคะ รอหมดเลย อ่ะ เจ็ดดาบนี่ไม่ใช่รอ แต่เป็นเป็นฟีลที่แบบ ยิ่งคุณหวาดระแวง ยิ่งคุณกังวลจะกลายเป็นหาปัญหาเข้ามาในความสัมพันธ์เพิ่มมากกว่าเดิมนะคะ ให้ความรัก engagement ค่ะ ความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงมากขึ้น ความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขามันเป็นลักษณะของรักแท้กันนะคะ และเป็น past life relationship อีก โอ้โห double เลยค่ะ อาจจะมีประเด็นปัญหา อาจจะมีแบบอะไรที่มันขลุกขลักขลุกขลักในความสัมพันธ์บ้างนะคะ เส้นทางเนี้ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบในทุกความสัมพันธ์แหละ ทุกอย่างมันก็มีอะไรเข้ามาบ้าง แต่บอกเลยว่าเลิกกันยากค่ะ แล้วก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นในอนาคตด้วยนะ ขอให้สบายใจ หลายๆอย่างที่มันเป็นปัญหาภายนอกอะค่ะ ไม่ต้องเก็บมาเป็นปัญหาภายในนะ มันไม่ได้ทำให้เรารักกันมากขึ้นนะคะ นะคะ แต่จะทำให้เกิดปัญหาภายในมากขึ้นด้วยซ้ำเนาะ โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุไฟก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ